เจ้าชายวิลเลียมและเจ้าชายแคทประกาศแผนสำคัญเพื่อความปลอดภัยของเด็กๆ เจ้าชายและเจ้าชายของเวลได้เสนอความสนใจในเรื่องความปลอดภัยของเด็กๆ ตลอดจนกับลูกของพวกเขาเป็นสามคน และตอนนี้พวกเขาได้ร่วมมือกับนักกีฬาที่เคยเป็นดาราของสติคลีและ Tom Dean โอลิมปิกโรงเรียนพื้นฐานของพวกเขาได้ร่วมมือกับโรงเรียนว่ายน้ำของนักกีฬาเพื่อจัดกิจกรรมเรียนว่ายน้ำโดยมีการจัดกิจกรรมเหล่านี้ ให้กับเด็กๆมากกว่า สองร้อย คนในพื้นที่ที่ไม่ได้รับการสนับสนุน กิจกรรมนี้จะมีผลประโยชน์ต่อเด็กๆจำนวนไม่เกิน หนึ่งพัน คน ซึ่งไม่สามารถเข้าถึงกิจกรรมการเรียนว่ายน้ำได้และพวกเขาจะได้รับการสอนระหว่าง สิบถึงสิบสอง ชั่วโมง กิจกรรมจะจัดขึ้นในช่วงปีการศึกษาและจัดขึ้นทั่วประเทศ ซึ่งมีการสอนว่ายน้ำในเมืองดวนและเมืองอื่นๆ อีกมากมาย เช่นบิตเล่ฮัน และบิมิงแฮม และการประกาศนี้มาเมื่อมีการยืนยันว่าจำนวนเด็กที่เสียชีวิตจากการหนักน้ำในสหราชอาณาจักรได้เพิ่มขึ้นเป็นเท่ากับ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 เท ห้ากับเท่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 ากับฮับเท่าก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 ับเอ ถ้ากับเท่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  เท่ากับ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 เท หากับเท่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 ากับ เบเท่ากับ